สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาทำเมนูน้ำแดงบ๊วยโซดาค่ะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วย และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากเตรียมบ๊วยดองมาเลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นบ๊วยดองของตัวนี้นะคะ วันนี้จะทำเป็นทั้งสูตรแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ สำหรับแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ก็จะใช้บ๊วยดองอยู่ที่ประมาณ 2 ลูกค่ะ และส่วนแก้ว 22 ออนซ์ แล้วก็จะใช้บ๊วยดองอยู่ที่ประมาณ 2-3 ลูกค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะ ถ้าลูกใหญ่หน่อยก็ใช้ประมาณ 2 ลูกก็ได้ หรือจะเป็น 3 ลูกก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะ ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะใส่ 3 ลูกนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยลูกค่อนข้างที่จะเล็กค่ะ เดี๋ยวจะขอใส่น้ำบ๊วยลงไปนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่จะใส่น้ำบ๊วยลงไปด้วยแนะนำว่าให้ใส่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าตัวน้ำบ๊วยดองเขาจะมีความเค็ม ลูกบ๊วยก็มีความเค็มอยู่แล้ว ถ้าใส่เยอะเกิน ก็อาจจะเค็มเกินนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบเค็ม ถ้าใครที่ไม่ชอบเค็มแนะนำว่าให้ใส่เฉพาะลูกบ๊วยก็พอค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ช้อนมาบี้ๆเอาเม็ดเขาออกค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ช้อนนะคะ กดๆบี้ๆให้เนื้อเขาละเอียดหน่อยนะคะ ความละเอียดก็ตามชอบได้เลยค่ะ แต่ว่าแนะนำว่าให้กดให้ละเอียดหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราดูดเข้าไปก็จะได้มีเนื้อบ๊วยติดเข้าไปด้วย ก็จะได้อร่อยอีกแบบนึงค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะได้เนื้อบ๊วยมาแล้วนะคะ ทั้งแก้ว 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำแดงค่ะ ก็จะใช้เป็นน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะคะ ซึ่งแก้ว 16 ออนซ์ก็จะใส่น้ำแดงไปที่ 40 ml ส่วนแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยอยู่ที่ 60 ml ความหวานนี่ปรับได้ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับลดเพิ่มได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะตามด้วยน้ำโซดาเลยค่ะ ซึ่งแก้ว 16 ออนซ์นะคะ เราจะใส่น้ำโซดาไปก่อนอยู่ที่ 40 ml ส่วนแก้ว 22 ออนซ์ เราก็จะเติมน้ำโซดาไปที่ 50 ml จากนั้นนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ ไม่ต้องคนเยอะคนนานนะคะ คนแค่นิดหน่อยพอค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมเทใส่แก้วเลยค่ะ ก็ตักน้ำแข็งใส่แก้วมาเลยนะคะ ทั้งแก้ว 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวจะเทใส่แก้วทีละแก้วแล้วกันนะคะ เริ่มจาก 16 ออนซ์ก่อนแล้วกันค่ะ ก็เทน้ำที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไปในแก้วเลย จากนั้นเราก็จะเทน้ำโซดาใส่ลงไปในแก้วให้เต็มแก้วเลยค่ะ ถ้าเราตวงวัดปริมาณนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80 ml ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำแดงบ๊วยโซดาสำหรับแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเทใส่แก้ว 22 ออนซ์กันต่อเลยนะคะ แก้ว 22 ออนซ์นะคะ เราก็จะเทน้ำแดงบ๊วยที่เราผสมไว้ เทลงไปในแก้วเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำโซดา เทลงไปให้เต็มแก้วเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าตวงปริมาณก็จะอยู่ที่ 100 ml นะคะ หรือไม่ก็เทใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำแดงบ๊วยโซดาสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ นี่เลยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำแดงบ๊วยโซดาทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ก็จะมีความหวานหอมเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆ เป็นรสชาติ3รสที่กลมกล่อมนะคะ บวกกับความซ่าของโซดา ก็จะอร่อยอีกแบบแก้กระหายคลายร้อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ